ข้าวหอม
น้ำพริกเงือกปาฏิหาริย์หมอล็อกงั้น
กิน กินอะไรอ่ะ ไหนกินโชว์สิ หันหน้ามาสิ อืม ไม่เอาค่ะ วางไว้ที่จานก่อนก็ได้ กินแก้วมังกรก่อน วันนี้เรียนสนุกไหม
เข้ามาแล้วแอล
คุณครูสอนอะไรบ้าง
ก็จะสอบแล้วหนูสอบแล้ว
ทำไมช้าจังล่ะ
สอบได้ไหม ทำไมเก่งจัง บีบีเห็นน้องวิวยัง
ไปแค่ไม่กี่อาทิตย์เอง
ยัง
หืม
แต่น้องฟิวเกิดแล้ว
น่ารักไหม
น่ารักเยอะมาก
บีบีไปนอนไปนั่งฝั่งนู้นไป มาจะดูหนัง ห้องบีบีขึ้นไปนั่งข้างบนอ่ะ
หนูคงคิดถึงมัน แต่ไปไม่นานหรอก
สัญญากับหนูนะ
สัญญาจ้ะ
ขึ้นมานั่งบนนี้ดิ ไปนั่งพิงดูหนังดีๆเร็ว
อะไรนั่น
ๆรถไฟ
ไฟเอาไปทำอะไร
ต้องจากบ้านไปแสนไกล เหมือนแอลจะเปลี่ยนความกล้าหาญในการผจญภัยของเราให้เป็นความหรรษาได้
อร่อยไหม เยอะๆ
แค่เห็นรอยยิ้มบนหน้าเธอผมก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้น ผมกังขาว่าหมอล็อกและน้ำพริกเงือกปาฏิหาริย์ดีจริงอย่างที่โอ้อวดหรือไม่ ชีวิตมันง่ายดายอย่างที่นิยายจริงเหรอ
เหมือนล้างบ้านเลยอ่ะ
ไหนดูที่โชว์ดิ เป็นไงเหมือนหลังบ้านเหรอ
การแต่งกันไปแล้ว
ระวังมันทิ่มปากนะ อ้าวเฮียอีกเลยเก็บกินเลยนะ
ถนนแปดสิบแปดฟุต ใช่ที่นี่แน่
อุ้ย
ใช้มือจับก็ได้ ค่อยไปล้างมือ
วงแขนฟิตไบรท์ที่สุดไม่ตะโกนบ่อย เพราะเคมีนี่ นีเวีย
เดี๋ยวก็หล่นอีกนะ
มิสซิสซิปปี้ขอต้อนรับ โอ้ เดี๋ยวฉันช่วยยก
บีบ๊ายบายก่อน
โอ้เดี๋ยวช่วยนะคะ
อร่อยไหม
ฉันยกเองค่ะ